ให้กับพ่อแม่ครูบาอาจารย์ที่เดินทางมาร่วม นี้ ซึ่งในวันนี้นะครับก้าวกระผม
นาคม พุทธศักราช 2566 พระครูวรธรรมทัต
ภะคะวา สวากขาโตภะคะวะตา
ถึงความ กตัญญูกตเวทิตาแสดงออกถึงความมุทิตาจิตที่มีต่อพระเดชพระคุณ
วากร วงเล็บที่วา ฉายาที่วากโร อายุ 80 ปี พรรษา 5 อำเภอสหัสขันธ์ จังหวัดกาฬสินธุ์ ปัจจุบันดำรงตำแหน่งในทางปกครองคณะสงฆ์เป็นเจ้าคณะอำเภอสหัส
ชโยโหหิชยาสุชยมังคะเลอปราชิตปัน
งานกิจการพระพุทธศาสนา หรือว่าทำงานในระดับสูงของการคณะสงฆ์ คือในวันนี้ก็ถือว่าเป็นวันมงคลสำหรับคณะสงฆ์ของเราอีกวันหนึ่ง
ผู้รักษาการแทนเจ้าคณะอำเภอ ด้วยพระครูกัลยาณทิวากร เจ้าคณะอำเภอส
อาคาปโตปโมทติสุนาคาตังสุมังคารังสุปภาตังตังมโนกัมมังปณิทิเตปทาคินา
อิชิตังปฏิตังตุมหัง ขิปปเมวะสมิชฌตุ สัพเพปุเรนตุ
หันธมยังพุทธัสสะภะคะวะโตปุปปภาคณปการ
วันตรายโย สุขี ที ขายุโก ภวะ
พระมหาเถรานุเถระที่เคารพทุกรูป ขอเจริญพรท่านนายอำเภอ ท่านนายก ท่าน คณะทายกทายิกา ทุกท่านที่มา ให้หลวงพ่อท่านได้เป็นที่ปรึกษา ให้แก่เจ้าคณะอำเภอที่จะทำงานต่อไปทั้งคณะสงฆ์ด้วย โดยเฉพาะอย่างยิ่งก็ได้รับความเมตตาจากพระเดชพระคุณหลวงพ่อเจ้าคุณพระสุนทรธรรมประพุทธ
ท่านรองหนองศรีมา
<laughs>